5G ที่กำลังมาถึงนะฮะอาจไม่ใช่แค่สัญญาณมือถือแต่มันจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนให้คุณเป็นเศรษฐีได้ในชั่วข้ามคืนนะฮะ 5G เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกของคนทำธุรกิจอย่างสิ้นเชิงมันคือโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับ SME ไทยถ้าเรียนรู้หลังจากที่มันเกิดขึ้นแล้วเราอาจจะแพ้คู่แข่งนะฮะ
Investment Master รับปรึกษาจัดหาเงินทุนธุรกิจจากนักลงทุนและสถาบันการเงิน
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับผมก้องครับวันนี้นะครับเสนอตอนฮะ 5G ที่กำลังมาถึงนะฮะอาจไม่ใช่แค่สัญญาณมือถือแต่มันจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนให้คุณเป็นเศรษฐีได้ในชั่วข้ามคืนนะฮะเรื่องมีอยู่ว่ามีโอกาสฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไปฟังสัมมนาฮะมีโอกาสได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลและสังคมนะฮะคุณพุทธิพงศ์ปุณกันนะฮะเขาบอกไว้ว่า 5G เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกของคนทำธุรกิจอย่างสิ้นเชิงครับได้ฟังแล้วก็คิดตามแล้วก็รู้สึกว่านี่มันคือโอกาสฮะเลยต้องมาบอกเพื่อนๆวันนี้ฮะอยากจะบอกว่า 5G ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะฮะไม่ใช่แค่โทรศัพท์แรงขึ้นอย่างเดียวแต่จะเปลี่ยนแปลงธุรกิจของ SME ทุกๆคนฮะให้ทุกคนที่คว้าโอกาสได้ทันอาจจะเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนได้นะฮะ ท่านรัฐมนตรีฮะพุทธิพงศ์ปุณกันบอกเอาไว้ว่ามันไม่ใช่สิ่งเท่ๆที่มีไว้บนมือถือทำให้โทรศัพท์เราเร็วขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงธุรกิจ SME ไทยอย่างสิ้นเชิงและรัฐบาลของเรารัฐบาลไทยก็พร้อมจะสนับสนุนและส่งเสริมเขาบอกไว้ว่าประเทศไทยถ้าเป็นพีระมิดนะฮะต้องยอมรับนะฮะ 50% ของเราอยู่ในภาคพื้นเกษตรกรรม 5-10% ทั้งหมดเนี่ยเป็นธุรกิจที่เป็นบริษัทข้ามชาติบริษัทที่ใหญ่มากๆยอดขายเกิน500ล้านขึ้นไปเขามีความเก่งความชำนาญเรื่องเทคโนโลยีอยู่แล้วแต่ SME ของเราเนี่ยฮะที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราเรียนรู้ปรับตัวเพิ่มเติมให้ใช้เทคโนโลยี 5G ยังไงถ้าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้นะฮะ SME ของเราอาจจะถูกข้างบนนะฮะทับลงมาก็ได้หรือเราก็อาจจะกลายเป็น 50% ที่เหลือที่อาจจะต้องเป็นอยู่ในภาคเกษตรกรรมที่รายได้ยังไม่เยอะนะฮะ ย้อนกลับไปฮะพวกเราทำอายุน้อยร้อยล้านในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยุคที่แล้วนะฮะคนที่ใช้ Facebook เป็นเนี่ยแม่ค้าออนไลน์แม่ค้า Facebook เมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยมีเงินเก็บเป็น10 10 ล้านเป็นร้อยล้านเลยนะฮะพอเขาเข้าใจโลกโซเชียลมีเดียมา 5 ปีที่แล้วพูดตรงๆนะฮะวันนี้นะฮะคนที่ยังเป็นแม่ค้าออนไลน์จะเริ่มทำเพจเป็นครั้งแรกเนี่ยการจะมี fanbase เพิ่มขึ้นมาเป็น 1 ล้านคนเนี่ยในยุคนี้พูดเลยว่ายากมากๆแต่ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะฮะทำได้อันที่2นะฮะจะขายของออนไลน์นะตอนนี้นะฮะยากต่างจาก 5 ปีที่แล้วอย่างแน่นอนเพื่อนๆที่ทำออนไลน์ทุกคนนะฮะตอนนี้ค่าโฆษณาแพงขึ้นทุกๆวันเราโพสต์ไป1ทีนะฮะแต่ก่อนมีเพื่อน100คนโพสต์ไปเนี่ยเห็นเกือบ100คนนะฮะตอนนี้โพสต์เข้าไปนะฮะคอนเทนต์ของเราโพสต์ไป1คอนเทนต์คนเห็น 5 คนถึงว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะและต้องแลกกับการที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น 5 ปีที่แล้วในการทำขายของ Facebook ต่างจาก 5 ปีนี้แน่นอน โอกาสของทำธุรกิจก็คือว่าเขาเรียกว่า funnel แล้วกันนะครับทำโพสต์ขึ้นมา1โพสต์ทำคอนเทนต์ขึ้นมา 1 อันโพสต์ไปมีคน 100 คนเห็น มีคนติดต่อเข้ามา 50 มีคนตัดสินใจคุย 30 ขายได้ 20 อันนี้คือถ้ามันเป็น funnel แบบนี้นะครับปัจจุบันนี้แหละครับโพสต์ไป 100 คนอาจจะเห็น 5 คน 5 คนแล้วไงต่อ 5 คนก็ต้องเกิดการตัดสินใจที่ต้องเอาให้มันเยอะขึ้นก็ต้องเห็นพันคนแล้วไงพันคนงั้นตอนนี้ก็ต้องเสียเงินซื้อโฆษณาไงแต่ผลตอบรับที่มาคนไม่ได้เห็นเยอะพอคอนเทนต์ไม่ได้มีคนติดต่อเข้ามาเยอะพอการปิดการขายไม่ได้เยอะพอเพราะฉะนั้นฮะธุรกิจนะตอนนี้อาจจะขายของโซเชียลมีเดียได้ยากกว่าแต่ก่อนแล้วแต่อย่าพึ่งนะฮะ 5G จะมาถึงในปีหน้าแล้วนะฮะและ 5G นอกจากจะทำให้โทรศัพท์มันเร็วขึ้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเรา SME ฮะมันเกี่ยวครับเพราะมันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะฮะประมาณ 7 เท่านะการดาวน์โหลดวิดีโอเร็วขึ้นดาวน์โหลดข้อมูลดีขึ้นการที่เราจะสามารถเรียลไทม์ในการเห็นภาพจากมือถือเนี่ยมันเร็วขึ้นแล้วมันเก็บข้อมูลและ Data ได้เร็วกว่าแต่ก่อน เอาอันที่หนึ่งนะฮะพอทุกอย่างมันส่งผ่านเร็วขึ้นเนี่ยจะเป็นยุคของคำว่า Data นะ Data is new oil Data คือแหล่งสร้างเงินเหมือนน้ำมันเลยเหมือนเรามีบ่อน้ำมันเป็นของเราเองเพราะฉะนั้น Data is new oil ก็คือว่าเรามีข้อมูลที่มีสมบัติมีค่าเหมือนกับเรามีบ่อน้ำมันของเราเองนะฮะแล้วมันดียังไงฮะตอนนี้เราไม่ต้องพึ่งโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook เสมอไปนะฮะเรามีเว็บของเราเราสามารถมีข้อมูลเชื่อมโยงได้นะฮะว่าตอนนี้มีลูกค้าเข้ามากี่คนเข้ามาที่หน้าไหนตัดสินใจยังไงพื้นฐานข้อมูลเขาเป็นคนอายุเท่าไหร่มาจากไหนซื้อช่องทางใดจะซื้อซ้ำได้หรือเปล่าซื้อมากี่ครั้งหรือเราเอาข้อมูลของเราสามารถมาประมวลผลได้ว่าตอนนี้ฮะรายการก้องสตอรี่ของเราทำมาทั้งหมด 5,000 เทปเนี่ย 5,000 เทปคนเข้ามาดูกี่คนดูที่นาทีที่เท่าไหร่